มาที่สีสันการค้าขายในช่วงเทศกาลปีใหม่อย่างกล้วยทอดป้าอ่อนเจ้าอร่อยหน้าทางเข้าสวนสัตว์สงขลาที่ใช้หม้ออลูมิเนียมทอดแทนกระทะเมื่อวานนี้นะคะก็แจกกล้วยทอดให้ลูกค้ากินฟรีในวันปีใหม่ค่ะเพื่อเป็นการขอบคุณลูกค้าซึ่งก็ทำมาเป็นปีที่ห้าแล้วนะคะโดยไม่มีการบอกล่วงหน้าให้ลูกค้าทราบเลยเน้นลูกค้าที่ตั้งใจมาซื้อเท่านั้นค่ะเจ้าของร้านเนี่ยเผยว่าทำความดีแล้วได้ผลดีตอบแทนกลับคืนมาทำแล้วสบายใจค่ะ ใครที่ผ่านไปผ่านมาหรือเป็นลูกค้าที่ตั้งใจไปซื้อกล้วยทอดที่บริเวณปากทางเข้าสวนสัตว์สงขลาตำบลเขารูปช้างอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาซึ่งเจ้าของร้านนะคะก็คือนางออนชุลีถาวรกิจหรือป้าออนค่ะอายุห้าสิบเจ็ดปีและนายสุภวิทย์ถาวรกิจอายุห้าสิบเจ็ดปีสามีนะคะก็จะได้รับกล้วยทอดไปรับประทานโดยไม่ต้องจ่ายเงินค่ะเพราะว่าเจ้าของร้านเนี่ยแจกให้กินฟรีเนื่องในวันปีใหม่ถือเป็นการคืนกำไรให้กับลูกค้านะคะซึ่งจะซื้อเท่าไหร่เนี่ยก็ไม่เก็บเงินนะเจ้าของร้านบอกว่าทำแบบนี้เนี่ยมาเป็นปีที่ห้าแล้วล่ะค่ะโดยไม่มีการบอกล่วงหน้าให้กับลูกค้าทราบเลยเน้นลูกค้าที่ตั้งใจมาซื้อกล้วยทอดนำไปกินเท่านั้นจริงๆเพื่อเป็นการตอบแทนลูกค้าก็ทำแล้วสบายใจนะคะลูกค้าก็ได้รับพรกลับมาด้วยค่ะ
กล้วยฟรีนี้รู้สึกยังไงครับ
ดีใจค่ะที่ว่า คนที่ขายเขาก็ใจดี มีคุณธรรมคืนกำไรให้ลูกค้าค่ะ
ครับอืม
ก็ขอให้เจ้าของกล้วยแขกเนี่ยขายดีตลอดไปยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ
รู้สึกดีใจค่ะ คืนกำไรลูกค้าค่ะ
อืม
ดีใจมาก การเป็นผู้ให้
ปีนี้ทำมาเป็นปีที่เท่าไหร่ครับ
ปีที่ห้าเออ รู้ติดต่อกันมา
ปี ปีที่ห้า
ไม่ได้จำค่ะ
อืม
อยากทำอีกครั้ง ปีใหม่อยากแจกแจกทุกปี <laughs> อยากจะแจก
แจกแล้วรู้สึกยังไง
รู้สึกว่ามันอิ่มอกอิ่มใจไง
อืม
มีความสุขค่ะ
ครับวันนี้ลูกค้าให้พรเป็นไงบ้าง
โอ้ยวันนี้ได้พรมาก วันนี้ได้พรเต็มถุงกลับบ้าน
สำหรับกล้วยทอดร้านป้าออนนะคะเขาบอกว่าเขาจะใช้หม้ออลูมิเนียมทอดแทนกระทะค่ะก็ทำใหม่ทุกวันเลยรสชาติเนี่ยจะมีความหอมกรอบอร่อยชวนกินมากและการทอดด้วยหม้อก็จะเป็นจุดขายที่แตกต่างจากร้านอื่นๆนะคะก็มีลูกค้ามายืนรอต่อคิวเพื่อซื้อกล้วยทอดตลอดทอดขายกันแบบนี้หม้อต่อหม้อเลยทำขายกันมานานถึงกว่าสามสิบปีแล้วนะคะจนลูกค้าติดใจมีทั้งขาประจำแล้วก็ขาจรสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวจนมีบ้านได้และส่งลูกเรียนหนังสือก็เพราะการขายกล้วยทอดนี่แหละค่ะ ปกติร้านเนี่ยจะขายดีและหมดเร็วอยู่แล้วนะคะ ยิ่งเมื่อวานนี้เนี่ยก็ทำให้กล้วยทอดแจกฟรีก็ขายหมดก่อนเที่ยงเลยทำให้ลูกค้าหลายคนที่มาทีหลังต้องกลับไปด้วยความผิดหวังค่ะ
คือดูจากน้ำมันที่ป้าออนทอดเนี่ยน้ำมันใสเลยนะคือขอ่งดีจริง
ใช สีเหลืองทอง
อ่าน่ารับประทานมากครับ ยังไงป้าออนถ้าได้ยินเสียงเราสองคนแล้วอยากจะส่งมาจากสงขลาก็ยินดีรับกล้วยทอดของป้าออนอยู่นะครับ
จากสงขลา
อันนี้ต้องขอขอบคุณแทนบรรดาลูกค้าของป้าออนด้วยนะครับ ที่มีคนใจดีเห็นน้ำจิตน้ำใจกันในช่วงเทศกาลปีใหม่แบบนี้
ใช่
แล้วก็เชื่อว่าอันนี้เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่เราอยากจะนำภาพมาให้คุณผู้ชมเห็นกันว่า ช่วงเทศกาลแบบนี้ใครถนัดอะไรทำอะไรอยู่ อยากจะทำความดี อยากจะให้ เพราะฉะนั้นแล้วเอาในสิ่งที่เราถนัดนี่แหละทำขึ้นมาเลย แต่ป้าดีมากเลยนะ ป้ามีการคิดวางแผนไว้แล้วว่าจะมอบเฉพาะให้คนที่ตั้งใจมาซื้อเท่านั้นเพราะถ้าเกิดประกาศว่าแจกฟรีไปเนี่ยอาจจะมีคนบางส่วน
ตั้งใจมาซื้อ กรูกันมาหมด
อ่าใช่เดี๋ยวมาถล่มป้าหมดก็แทนที่คนที่เขาตั้งใจจะไปรับประทานจริงๆเนี่ยจะไม่ได้รับประทานกล้วยทอดของป้านะครับ
ถูกต้องค่ะก็